สวัสดีทุกคนนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาอยู่กันในแบบฝึกหัด สี่จุดเจ็ด หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.หก เล่ม หนึ่ง กันนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดในคลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอัตราส่วนที่เท่ากัน บอกก่อนว่าเนื้อหาในวันนี้จะเหมือนกันกับเรื่องเศษส่วนที่เท่ากันที่เราเคยเรียนตอนป ห้า เลยนะคะอ่ะจะเหมือนยังไงเรามาดู ข้อหนึ่งเขาบอกว่าให้หาจำนวนที่แทนอยู่ในช่องสี่เหลี่ยม ห้าต่อเก้า อ่ะตรงนี้เราอ่านว่า ห้าต่อเก้า เนาะ เท่ากับ สี่สิบห้า ต่อจำนวนอะไรเอ่ย อ่ะเดี๋ยวจะมาเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนให้ทุกคนได้เห็นชัดๆเลยนะคะ จะได้เป็นเศษห้าส่วนเก้าเท่ากับ สี่สิบห้า ส่วนอะไรเอ่ย จากอัตราส่วนตรงนี้เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้แบบนี้เลยนะคะ พออยู่ในรูปแบบนี้ทุกคนพอจะจำได้หรือยังเอ่ยว่าเขาทำอย่างไร เรามาดูในสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ ตรงนี้สิ่งที่โจทย์ให้มาคือ สี่สิบห้า ให้ตัวที่เป็นตัวเศษมาเนาะ เราก็มาดูว่า ห้า สามารถคูณหรือหารได้ไหม ทำอย่างไรให้เป็น สี่สิบห้า ก็คือคูณ เก้า เพราะฉะนั้น เก้า เก้า ก็จะคูณ เก้า เก้า คูณ เก้า ก็เท่ากับ แปดสิบเอ็ด เราก็ได้คำตอบแล้วค่ะ คือ ห้า ต่อ เก้า เท่ากับ สี่สิบห้า ต่อ แปดสิบเอ็ด เสร็จแล้วหนึ่งข้อ ข้อสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ สี่สิบแปด เท่ากับจำนวนอะไรเอ่ย ต่อ ยี่สิบสี่ เรามาดูที่โจทย์ให้มา ที่โจทย์ให้มาต้องดูสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนนะคะ คือ ยี่สิบสี่ กับ สี่สิบแปด เนี่ยจำนวนที่เป็นตัวส่วนนะคะ ที่อยู่หลังเครื่องหมายที่จุดๆที่เห็นเนี่ยนะคะ เป็นตัวหลังเหมือนกันเนาะ เราก็จะมาดู สี่สิบแปด หารอะไรเอ่ย ได้ ยี่สิบสี่ ก็คือ สี่สิบแปด หารด้วย สอง เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ของเราก็ต้องหารด้วย สอง เหมือนกัน ซึ่งมีค่าเท่ากับ หกสิบ อ่า เราก็ดูเนาะ จะดูว่าคูณหรือหารก็ดูว่า เอ๊ะ สี่สิบแปด มันมากกว่า ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ก็นำไปหารเนาะ อย่างเนี้ย ห้า เขามีค่าน้อยกว่า สี่สิบห้า ก็ ห้า คูณเนาะ จะไปตัวที่มากกว่าก็ต้องนำไปคูณนะคะ ต่อมา แปด ต่อจำนวนอะไรเอ่ย เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ต่อ สิบสอง สิ่งที่โจทย์ให้มาคือตัวด้านหน้าเนาะ แปดสิบเอ็ด กับ ยี่สิบเจ็ด เราก็ดู ยี่สิบเจ็ด ทำอย่างไรให้ได้ แปดสิบเอ็ด คะ ก็คือ ยี่สิบเจ็ด คูณ สาม เพราะฉะนั้น สิบสอง ก็จะคูณ สาม เช่นเดียวกันนะคะ สิบสอง คูณ สาม มีค่าเป็น สามสิบหก ข้อนี้ก็ตอบ แปดสิบเอ็ด ต่อ สามสิบหก เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ต่อ สิบสอง ข้อสี่ จำนวนอะไรเอ่ย ต่อ สิบสาม เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า ต่อ เก้าสิบเอ็ด อ่ะ เราก็ดูสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ คือ สิบสาม กับ เก้าสิบเอ็ด ทีนี้ เก้าสิบเอ็ด ทำอย่างไรคะ ถึงจะเท่ากับ สิบสาม ก็ต้องหารด้วย เจ็ด เก้าสิบเอ็ด หารด้วย เจ็ด เท่ากับ สิบสาม เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยห้า ก็ต้องหารด้วย เจ็ด มีค่าเป็น สิบห้า ก็เสร็จแล้วนะคะเนี่ยเราก็ดูว่าถ้าจากน้อยไปหาตัวมากเราก็นำไปคูณเนาะ ถ้าจากมากเนี่ยไปหาน้อยเนี่ย สี่สิบแปด ไปหา ยี่สิบสี่ ใช่ไหม ก็นำไปหารเนี่ย เก้าสิบเอ็ด ทำไปหา สิบสาม ก็นำไปหารด้วย เจ็ด นะคะ สูตรคูณ สูตรคูณสำคัญมากๆนะคะสำหรับเรื่องนี้เนาะ ต่อมาข้อสอง หาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดให้อีก สี่ อัตราส่วนโหข้อนี้ง่ายมากคือคำตอบมากมายนับไม่ถ้วนอยู่ที่เราเนาะ วิธีการคือเราก็นำไปคูณด้วยจำนวนเดียวกันนะคะ คิดอะไรไม่ออกก็แม่สองเนี่ยค่ะ แม่สอง แม่สาม แม่สี่ แม่ห้า อ่ะจะคูณเนาะ หรือจะหารก็นำไปหารด้วยตัวเดียวกัน เจ็ดต่อสิบห้า ข้อหนึ่งใช่ไหม ก็เจ็ดก็นำไปคูณแล้วกันง่ายดีเนาะ คูณอะไรดี คูณสองนี่แหละค่ะ เจ็ดคูณสองก็คือ สิบสี่ สิบห้าคูณสองก็เป็น สามสิบ เนี่ยค่ะ ได้มาแล้วหนึ่งตัว ต่อมาเจ็ดก็คูณสามต่อไปละกัน คูณไล่ไปเลยค่ะ ง่ายๆนะ เจ็ดคูณสามก็ ยี่สิบเอ็ด สิบห้าคูณสามก็ สี่สิบห้า อ๋อ ได้แล้วสองจำนวน ต่อไปให้หาสี่อัตราส่วนเนาะ ตัวต่อไปก็คูณสี่ก็ได้ค่ะ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด สิบห้าคูณสี่เป็น หกสิบ อัตราส่วนต่อไปก็คูณอะไรดี คูณสิบก็ได้ง่ายๆถูกไหม คูณสิบก็เจ็ดคูณสิบเป็น เจ็ดสิบ สิบห้าคูณสิบก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยค่ะ ได้แล้วคือคำตอบไม่ได้มีแบบนี้เป๊ะๆนะคะ มีได้หลายจำนวนมาก ขึ้นอยู่กับว่าเราจะคูณหรือว่าหารด้วยจำนวนอะไร บางคนอาจจะคูณด้วยสิบ คูณด้วยหนึ่งร้อย คูณด้วย หนึ่งพัน ก็ได้แบบคูณง่ายๆเติมศูนย์ไปเนาะ ข้อสองเลขเริ่มเยอะก็หารก็ได้ ลองหารไหม สี่สิบแปด ลองหารสองก็ได้นะคะ สี่สิบแปด หารสองก็ได้เป็น ยี่สิบสี่ สิบสอง หารด้วยสองก็เป็น หก อ่ะ เห็นไหม ได้แล้ว ยี่สิบสี่ ต่อหก จำนวนต่อไปก็หารสี่ก็ได้ค่ะสี่สิบแปด หารด้วยสี่ก็เท่ากับ สิบสอง สิบสอง หารด้วยสี่ก็เท่ากับ สาม เนี่ยตัวที่เอามาหารคือตัวเดียวกันนะคะ ถ้าจะหารด้วยสอง ก็หารสองทั้ง สี่สิบแปด กับ สิบสอง ถ้าหารด้วยสี่เนี่ยก็หารทั้ง สี่สิบแปด และก็ สิบสอง หารด้วยอะไรได้อีก หารหกไหม หารหก สี่สิบแปด หารด้วยหกก็เท่ากับ แปด ต่อ สิบสอง หารหกก็เท่ากับ สอง อ่า มีตัวไหนอีก หารด้วยสิบสองไปเลยเนาะหารด้วยสิบสองไปเลย สี่สิบแปดหารด้วยสิบสองเท่ากับ สี่ สิบสองหารด้วยสิบสองก็เท่ากับหนึ่งได้เป็นสี่ต่อหนึ่งมาก็เสร็จแล้วไม่ยากไม่ยากนะคะคือคำตอบมีมากมายมากข้อสาม แปดต่อยี่สิบอ่ะก็ลองคูณแล้วกันลองคูณคูณสองแล้วกันเนาะแปดคูณสองเป็นสิบหก ยี่สิบคูณสองก็สี่สิบเนี่ยเอาไปคูณเนาะหรือจะมาหารก็ได้ แปดกับยี่สิบก็หารสี่เนาะ แปด หารสี่ได้สอง ยี่สิบหารสี่ได้ห้าก็เป็นสองต่อห้ามีตัวอะไรอีกไหมคะ อ่าคูณสองไปแล้วคูณสามแล้วกันแปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบคูณสามก็หกสิบอ่ากลายเป็นยี่สิบสี่ต่อหกสิบ อะไรอีกคะคูณสิบไหมคูณสิบไหมง่ายๆแปดคูณสิบเป็นแปดสิบ ยี่สิบคูณสิบกลายเป็น สองร้อยข้อสุดท้ายแปดสิบต่อสามสิบหก แปดสิบกับสามสิบหกใช้แม่อะไรดีคะแม่สองไหมเห็นเป็นเลขคู่ง่ายๆใช้แม่สองแล้วกันเนาะ สองหารแปดสิบได้สี่สิบ สองไปหารสามสิบหกได้สิบแปดต่อไปใช้แม่สี่ไหมคะสี่แม่สี่นะแปดสิบหารด้วยสี่เท่ากับยี่สิบ สามสิบหกหารด้วยสี่ก็เก้าต่อไปใช้ลองคูณไหมลองคูณไหม แปดสิบคูณสอง แปดสิบคูณสองเป็นหนึ่งร้อยหกสิบ สามสิบหกคูณสองเป็น เจ็ดสิบสอง อ่ะตัวสุดท้ายลองคูณสิบไหมคะลองคูณสิบไปเลยเนาะเยอะๆไปเลยแล้วกันแต่ว่ามันคูณสิบไงแล้วก็เติมศูนย์ไปไงถูกต้องไหม ก็กลายเป็น แปดสิบคูณสิบได้แปดร้อย สามสิบหกคูณสิบได้สามร้อยหกสิบก็เสร็จแล้วสี่ข้อนะคะมีเยอะแยะเลยแล้วแต่เราจะคูณหรือจะหารด้วยจำนวนไหนขอแค่ ถ้าเราจะคูณสองก็ต้องคูณสองทั้งเศษและส่วนนะคะใครอยากให้หาจำนวนไหนเพิ่มเติมหรือมีอัตราส่วนตัวไหนที่อยากให้หาอัตราส่วนที่มันเท่ากันอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะแล้วพบกัน อี พี หน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ